ขอต้อนรับเข้าสู่การดูดวงกับ minerva tarot ค่ะ วันนี้เรามาทำ pick a card ในหัวข้อ โหมดน่ารักในตัวเขานะคะ ก็มาเช็คกันดูนะว่าคนที่คุณคิดถึงนะคะ เขามีโมเมนต์น่ารักน่ารักอะไรยังไงบ้างนะ ก็เอาไว้แอบส่องแอบมองสำหรับใครนะคะที่มีคนที่แอบชอบ มีคนที่แอบสนใจ มีคนที่อยากจะส่องอยากจะเล็งนะคะ อยากจะรู้ว่าจริงๆแล้วเขาคนนี้ค่ะเป็นคนยังไงกันแน่นะ เป็นคนที่มีโมเมนต์น่ารักในมุมไหนนะคะ แล้วก็การแสดงออกของเขานะคะ แสดงออกโหมดนี้กับใครในเวลาไหนอะไรยังไงนะคะ ก็ลองมาเช็คกันดูนะคะ ด้วยการเลือกไพ่ pick a card ทั้งหมดสี่กอง แล้วก็ตุ๊กตาสี่ตัวเช่นเคยนะคะ ก็ทำสมาธิก่อนเลือกกองไพ่ทุกครั้งเพื่อความตรงแล้วก็แม่นยำที่สุดนะว่าน้องตุ๊กตากองไหนนะคะ จะให้คำตอบกับเราได้ชัดเจนที่สุด แล้วก็ทั้งหมดนี้เป็นการดูดวงโดยรวมนะคะ เราจัดทำขึ้นมาเพื่อเป็นอรรถรสนะคะในการรับชมแล้วก็รับฟัง หวังว่าจะไม่อินกันเกินไป แต่ก็เก็บเอาไว้นะคะ เก็บเอาไว้ให้ไปฟินกันเล่นๆนะว่า เขาเป็นคนที่น่ารักในโหมดไหนอะไรยังไง เวลาที่อยู่กับเราเนี่ยเขาจะแสดงโมเมนต์นี้บ้างหรือเปล่า หรือว่าถ้าเกิดใครนะคะที่คิดว่าจะจีบคนคนนี้เอาไว้นะคะ ก็จะได้รู้ว่า ความน่ารักกรุบกริบของเขานะคะ มันจะเป็นแบบไหนอะไรยังไง จะเป็นแบบที่เราชอบแบบที่เราอยากได้หรือเปล่า ก็ลองไปเช็คกันดูนะคะ แล้วก็เราจะใส่ลิงก์เอาไว้ด้านล่างเช่นเคยนะคะสำหรับใครที่เข้ามาใหม่เนาะ ก็จะได้รู้นะคะว่าถ้าเกิดคุณเลือกกองไหนเนี่ยก็สามารถคลิกไปดูที่ลิงก์ด้านล่างได้นะ จะได้สะดวก แล้วก็เราไปดูกันเลยนะคะว่าแต่ละกองไพ่จะให้คำตอบอะไรยังไงกับเราบ้างไปกันเลยค่ะ สวัสดีคนที่เลือก pick a card กองที่หนึ่งนะคะสำหรับหัวข้อโหมดน่ารักในตัวเขานะคะ ก็มาเช็คกันดูนะว่าอะไรกันนะที่เป็นนิสัยที่น่ารักน่ารักของคนคนนี้นะคะ ก็สำหรับคนคนนี้นะค่อนข้างจะเป็นคนที่มีความซึนอยู่ในหัวใจนะคะ อารมณ์แบบพวกปากไม่ตรงกับใจอะไรก็ไม่กล้าพูดไม่กล้าคุยออกมาตรงๆ อาจจะมีนิสัยยุ่มยิ้มยุ่มยิ้มแบบผู้หญิงบ้างนะ อารมณ์แบบเอ่ออารมณ์นุ่มนวลอะมีความนุ่มนิ่มในหัวใจเออถ้าเป็นพลังงานผู้หญิงนะคะ ก็คือชัดเจนไปเลยว่ามีความเป็นคุณแม่สูงมากนะคะ เป็นคนที่มีความอบอ้อมอารีดูแลเอาใจใส่ มีความแบบดูแลช่าง take care ช่างสอดส่องนะคะ ช่างหานะคะ เรื่องที่แบบว่าเออคุณเป็นอะไรยังไงเนี่ย เขามักจะดูแลคนที่เขารักที่เขาแบบเอ็นดูนะคะ คนรอบข้างอะไรอย่างเงี้ย ก็จะได้รับการแบบดูแลเอาใจใส่นะคะ แล้วก็สำหรับคนที่เป็นพลังงานเพศชายนะคะ ก็เรียกได้ว่าเออจะมี moment นะคะของความแบบนุ่มนวลแบบสุภาพสตรีนิดนึง เออมีความเข้าอกเข้าใจนะคะ อารมณ์คนนะคะ เข้าใจความรู้สึกของคนนะคะ แล้วก็ค่อนข้างนะคะ จะเป็นคนที่คุยเก่งนะคะ อาจจะมีความแบบด้วยความที่เขาเข้าใจคนนี้แหละ มันก็เลยทำให้เขานะคะ จับทางได้ว่าเขาจะพูดอะไรยังไงกับคนคนไหนนะคะ ก็เป็นคนที่ค่อนข้างจะมีโมเมนต์ความอบอุ่นนะคะ แล้วก็มีโมเมนต์นะคะ ความเป็นคนช่างพูด ช่างคุย ช่างเจรจา มีความแบบ friendly กับคนนะ เข้ากับคนง่าย เข้าใจคนได้ดีนะคะ แล้วก็ค่อนข้างนะคะ จะเป็นที่นิยมชมชอบของผู้คนรอบๆตัว อาจจะเรียกได้ว่าด้วยความที่เขาเป็นคนที่เอาใจใส่ แล้วก็ช่างพูดช่างคุยด้วยเนี่ยแหละ มันก็เลยทำให้เขานะคะ เป็นจุดสนใจได้ง่ายๆนะ เวลาไปที่ไหนอะไรเนี่ย ก็มักจะมีคนมาห้อมล้อมนะคะ เข้ามาทำให้เขารู้สึกว่าแบบ เออ มีคนที่เขาจะต้อง take care นะคะ จะต้องดูแลอะไรอย่างเงี้ย ค่อนข้างจะเยอะ บางทีก็อาจจะมีเผื่อแผ่โมเมนต์นะคะ การดูแลเอาใจใส่เนี่ยให้กับคนรอบข้างที่เป็นทั้งเพื่อน ทั้งเพื่อนร่วมงานหรือว่าคนรอบๆตัวด้วยเช่นเดียวกันนะคะ เพราะงั้นคนที่เลือกกองนี้แล้วสนใจจะกิ๊กกับเขาหรือว่าจะคบกันระยะยาวเนี่ย ก็ขอให้ทำใจไว้นิดนึงนะคะว่าความ friendly ของเขาแล้วก็ความช่างเอาอกเอาใจของเขาเนี่ย มันก็อาจจะมีอารมณ์แบบเผื่อแผ่ไปรอบๆข้างได้บ่อยๆนะคะ ยังไงก็ตามอาจจะต้องเปิดใจให้กว้างนิดนึงนะคะ กว้างมากๆเลยนะ เออ ด้วยความที่เขาเป็นคนที่มีโมเมนต์น่ารักตรงนี้นะคะ ก็คือช่างดูแลเอาใจใส่นะคะ บางคนอาจจะมีความขี้อ้อนบ้างเล็กน้อยนะ หรือว่าบางคนนะคะ ก็อาจจะมีความแบบกุ้มกลิ่มกุ้มกลิ่มนิดๆ อารมณ์แบบว่าด้วยความที่เขาอะเข้าใจความรู้สึกนึกคิดของผู้คนนะคะ บางคนก็อาจจะถึงขั้นแบบมีเซนส์อ่านออกว่าแบบใครคิดอะไรยังไง ใครชอบตัวเองไม่ชอบตัวเองอะไรอย่างเงี้ยก็รู้หมดนะจ๊ะ เพราะงั้นนะคะ ตรงเนี้ยมันก็เลยมีความแบบว่าอาจจะมีความเจ้าเสน่ห์หน่อยๆนะคะ อารมณ์แบบว่าอาจจะเข้ากับคนง่ายแล้วก็รู้วิธีการจีบคนได้ดีด้วยนะ เพราะงั้นก็ขอให้ระวังนิดนึงนะคะ คนคนนี้คุณอาจจะตกหลุมรักเขาได้ง่ายๆนะ แล้วมันอาจจะไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่มันเป็นแผนการนะคะ ที่เขาวางเอาไว้แล้วก็เป็นไปได้นะ แล้วก็เขามีอารมณ์น่ารักๆแบบเวลาที่เขาชอบใครอะค่ะ เขาก็จะเป็นฝ่ายที่แบบเข้าหา อาจจะแสดงออกถึงความชอบ แต่ว่าไม่ได้ถึงขั้นน่าเกลียดน่ะ เหมือนเป็นคนที่จีบคนเป็น คุยกับคนเป็น รู้จังหวะการเข้าไปคุย รู้จังหวะการโต้ตอบการพูดคุยนะคะ เพราะงั้นคนคนนี้เรียกได้ว่า นอกจากแบบมีความ เข้าอกเข้าใจคนมีความแบบช่างดูแลคนแล้วเนี่ย เขาเป็นคนที่รู้จังหวะ รู้วิธีการจีบ วิธีการเข้าหาคนแบบไม่ให้น่าเกลียดนะคะ ซึ่งมันเป็นนิสัยที่เรียกได้ว่าถ้าหากใครได้มาเป็นแฟนนะ ก็จะมีความรู้สึกแบบโอ้ตายละ เวลาคุยกับเขาเนี่ยมันจะรู้สึกเหมือนเขารู้ใจเราไปหมดนะคะ จะเป็นคนที่แบบเอาอกเอาใจนะคะ ดูแลคุณได้ดีนะคะ แล้วบางทีเขาก็จะมีอารมณ์แบบไม่ได้ปากตรงกับใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ อาจจะมีแอบแอบทำอะไร <laughs> ลับหลังหรือเปล่า หรือว่าเออไปแอบใจดีกับใครไว้ แต่ก็ไม่ได้บอกเราหรือเปล่าอะไรเงี้ย แต่ก็ไม่ได้ถึงขั้นเจ้าชู้นะ เพราะว่าดูแล้วเหมือนเป็นคนที่มีความแบบ มีคนเข้าหาเยอะแล้วดูคนออกอะค่ะ เพราะงั้นก็จะไม่ได้ถึงขั้นที่จะแบบเอาตัวเองลงไปแบบเจ้าชู้กับทุกคน เออ แต่มันก็จะเป็นแค่อารมณ์บริหารเสน่ห์มากกว่านะสำหรับคนคนนี้ และถ้าถามนะคะว่าเขามักจะแสดงออกความน่ารักในมุมมองเนี้ยในช่วงเวลาไหนนะคะ ก็สำหรับคนคนนี้นะ อาจจะเป็นด้วยการในเรื่องของการงานเนี่ยแหละ อารมณ์แบบว่า make friend เพื่อทำ connection นะคะ อ่า แต่ว่า อ่า มันก็จะมีนะคะ ทั้งช่วงเวลาที่เขาจะต้องแบบ อยู่กับใครบางคนนะคะ ที่เขาจะต้องตัดสินใจอะว่าจะใช้ชีวิตร่วมกันหรือว่าจะทำอะไรนะคะ ที่มันจะไปต่อด้วยกันในระยะยาว อ่า เขาก็จะทำโมเมนต์นี้นะคะ ให้กับคนที่เขาอยากจะจีบ หรือว่าอยากจะเข้าไปคุย อยากจะเข้าไปศึกษา อยากจะเข้าไปเรียนรู้ชีวิตของคนคนนั้นนะคะ ก็อาจจะเรียกได้ว่าเขาไม่ได้ friendly กับทุกคนนะ แต่ว่ามันเป็นไปด้วยในเรื่องของผลประโยชน์ทางการงานบ้างล่ะ เออ บางคนก็อาจจะเป็นเซลล์ เป็นอะไรที่มันต้องใช้ในเรื่องของ เอ่อ ทักษะการพูดการคุยนะคะ ก็อาจจะมีเหมือนกับแบบ เออ ทำนิดนึงให้อีกฝ่ายรู้สึกว่ารู้สึกดี แต่ก็ไม่ได้ถึงขั้นที่แบบจะไปอะไร ร้อยเปอร์เซ็นต์ ขนาดนั้น แล้วก็สำหรับอีกอย่างหนึ่งก็คือนอกจากเรื่องการงานแล้วเนี่ย ก็คือคนที่เขารู้สึกถูกใจนะคะ เขาก็จะมีโมเมนต์น่ารักน่ารักตรงนี้นะคะ เข้าไปพูด เข้าไปคุย เข้าไป flirt นะคะ เพราะว่าดูแล้วเขาเป็นคนที่แบบไม่ได้ขี้อายอะ ดูแล้วแบบเป็นคนที่รู้จักเข้าหาคน รู้จักแบบคุยกับคนก่อน เพราะงั้นนะคะ ถ้าหากเขาสนใจใครขึ้นมาแล้วเนี่ย ก็แน่นอนนะคะว่าเขาอาจจะเข้าไปคุยตรงๆ หรือว่าอาจจะไม่ได้คุยตรงๆสิ เออ มันอารมณ์เหมือนแบบเข้าไปแสดงให้รู้สึกว่าเขาสนใจอะ แต่ว่าเขาไม่ได้ถึงขั้นแบบจะต้องพูดแบบออกไปเป็นภาษารัก ภาษาอะไรที่มันเลี่ยนๆหวานๆอะไรขนาดนั้นนะ เพราะว่าเขาเขารู้จักจังหวะในการพูดในการคุย คนอย่างเงี้ยส่วนใหญ่จะไม่เปิดตัวเองออกมาก่อนว่าชอบด้วยซ้ำนะ บางทีจะแบบเหมือนทำให้อีกฝ่ายติดกับแล้วก็หลงรักแล้วก็ชอบเขาแล้วก็เป็นฝ่ายสารภาพเองด้วยซ้ำนะ ค่อนข้างจะเป็นคนที่ฉลาดนะคะ ฉลาดแล้วก็ใช้คำพูดเป็น แล้วก็มีความแบบอ่อนโยนในตัวค่อนข้างสูงนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะแสดงกับเนี่ยแหละ ก็คือ อ่า โอกาสทางการงาน แล้วก็คนที่เขาชอบ รวมทั้งคนที่อยู่ในครอบครัวเดียวกันกับเขาก็ด้วยนะคะ ก็เป็นอารมณ์ประมาณว่าน่ารักน่ารักเนาะ ก็จะประมาณนี้นะคะสำหรับโหมดน่ารักน่ารักนะคะ ในตัวคนคนนั้นที่คุณคิดอยู่นะว่าเขาเป็นคนยังไงนะคะ มีความน่ารักอะไรยังไง และแสดงออกในเวลาไหนบ้างนะคะ ก็ระวังตัวนะคะ อย่าไปตกหลุมพรางความรักของคนคนนี้ก่อนนะคะ ขอให้อ่านเขาให้ออกก่อนว่า เขามาในโมเมนต์ที่จริงใจกับเรา อยากจะได้เป็นแฟน อยากจะคุย หรือเขาแค่ make friend เพื่อแบบ connection นะคะ ก็ลองสังเกตกันดูให้ดีก่อนนะ ก่อนที่จะตกหลุมพรางหัวใจกับคนคนนี้นะคะ เพราะว่าเป็นคนที่มีเสน่ห์ มีความอบอุ่นอ่อนโยน ชนิดที่แบบแรงต้านทานนะคะ แทบจะแพ้ภัยกันไปเลยทีเดียวนะคะ สำหรับคุณสาวๆเนี่ยก็น่าจะชอบสไตล์นี้กันเยอะนะ ส่วนคุณหนุ่มๆเนี่ยก็เออก็อาจจะนะคะ มีโมเมนต์ที่ตกหลุมพรางความรู้สึกกับคนคนนี้ได้เช่นเดียวกันนะคะ ขอให้ระวังตัวนิดนึง แล้วก็สำหรับใครที่ชอบไปแล้วนะคะ ก็อาจจะต้องทำใจนิดนึงนะคะ เพราะว่าเขาอาจจะมีโมเมนต์ที่จะ make friend กับคนเพื่อ connection ได้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็ทั้งหมดนี้เป็นการดูดวงโดยรวมนะคะ ยังไงก็คงจะไม่อินมากเกินไปเนาะ ดูไว้เป็นอรรถรส ดูไว้เพื่ออ่านใจคน ว่าคนที่เราเนี่ยรู้สึกดีกับเขาเนี่ย เขามีโมเมนต์น่ารักในรูปแบบไหนนะคะ แล้วเดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ขอบคุณสำหรับการกด Like Subscribe กดกระดิ่ง คอมเมนต์น่ารักน่ารักให้กำลังใจกันมานะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีคนที่เลือก pick a card กองที่สองนะคะสำหรับหัวข้อโหมดน่ารักในตัวเขานะคะ ก็มาเช็คกันดูนะว่า คนที่คุณคิดอยู่เนี่ยค่ะ เขามีความน่ารักในรูปแบบไหนอะไรยังไง นิสัยน่ารักน่ารักของคนคนนี้นะคะ ก็เรียกได้ว่านะคะ บางทีอาจจะมีความเออมีความขัดแย้งในตัวเองสูงนะ อารมณ์เป็นพวกอ่อนไหว อ่อนโยนนะคะ เป็นคนคิดเยอะนะคะ บางทีก็เหมือนกับมีโมเมนต์มุ้งมิ้งมุ้งมิ้งอะไรอย่างเงี้ยอยู่บ้างนะ ถ้าหากใครที่แบบได้เป็นแฟนนะคะ ก็เรียกได้เลยนะคะว่าเขาว่าจะเป็นคนขี้อ้อนนะคะ เป็นคนที่ต้องการ ต้องการให้คุณเอาใจใส่เขาให้มากๆนะคะ บางทีก็จะมีอารมณ์แบบค้อนบ้างงอนเก่งนะคะ เออ ถ้าเป็นพลังงานเพศหญิงนะ ก็เรียกได้เลยนะคะว่าทำตัวเป็นนางเอกมากจ้า อารมณ์แบบว่าสามวันดีสี่วันไข้นะคะ นึกจะงอนก็งอน นึกจะร้ายก็ร้าย นึกจะเหวียงก็เหวียง ถ้าเป็นพลังงานเพศชายก็จะมีความแบบ ยังไงอะ เออ ขี้งอนเนาะ เออ ขี้งอนน่ะ เป็นคนขี้งอน แล้วก็มีความแบบชอบชวนทะเลาะแบบเรื่องไร้สาระเล็กๆน้อยๆอะไรเงี้ย เขาจะมีความรู้สึกว่าอยากจะเรียกร้องความสนใจนะคะ เออ เป็นคนที่ค่อนข้างจะมีอารมณ์แบบขึ้นๆลงๆเปลี่ยนแปลงบ่อยนะคะ บางทีคุณก็อ่านเขาไม่ออก เพราะว่าเขาแบบไม่ได้พูดออกมาตรงๆ แต่เหมือนเวลาที่อยากจะได้อะไรเงี้ย ก็จะแบบเข้ามาทำเหมือน ให้แบบให้เราสะกิดใจอะ แต่ไม่ได้พูดออกมาตรงๆ แล้วแบบบางทีถ้าเราแบบไม่เข้าใจเขาก็จะมีอารมณ์ถูกงอนได้เฉยๆเลยนะจ๊ะ ก็ขอให้ระวังตรงนี้เอาไว้นะคะ เพราะว่าเขาค่อนข้างจะเป็นคนคิดเยอะ แล้วก็มีอารมณ์ที่แบบหลากหลายในตัวเองอะค่ะ เพราะงั้นมันก็เลยจะตีกันในหัวบ่อยๆ บางทีเขาเองก็ ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าเขากำลังคิดอะไรอยู่กันแน่นะคะ บางทีก็สับสนในตัวเองเหมือนกัน แต่ว่าโดยรวมแล้วส่วนใหญ่นะคะ ก็ถือว่าเป็นคนที่เรียกได้ว่าถ้ารักใครชอบใครนะคะ ก็มีความจริงใจจริงจังให้กับคนคนนั้น เพียงแค่บางครั้งอ่ะมันก็อาจจะมีโมเมนต์ที่เขางอนเก่งไปหน่อยอ่ะ หรือว่าเรื่องเยอะนะคะ เอาแต่ใจอะไรพวกนี้นะคะ เออ ไม่แน่ใจนะคะ มันน่ารักตรงไหน แต่ก็เอาเป็นว่าเขางอนแบบน่ารักน่ารักละกันเนาะ คือไม่ได้ทำให้รู้สึกว่าเออมัน มันเป็นอะไรที่แบบน่าปวดหัวขนาดนั้นน่ะ เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วที่เขางอนที่เขานอยเนี่ย เขาก็จะงอนกับนอยในความรู้สึกที่เหมือนอยากจะได้รับความเห็นใจ ความเอาใจใส่ ได้รับความสนใจพวกนี้มากกว่านะคะ ส่วนไพ่ Oracle ก็บอกนะว่าคนคนนี้ เออ ถ้าอารมณ์แบบ อยู่กับเขาเนี่ย เราไม่เข้าใจกันหรืออะไรยังไงเนี่ย ความน่ารักของเขาตรงนี้ที่เราเข้าใจยากก็อาจจะต้องไปถามเพื่อนเขาอีกทีนึงนะคะ เออ อาจจะต้อง make friend กับเพื่อนเขาไว้นะ เวลาที่งอนกันนอยกันเนี่ยก็ ไม่ต้องไปถามเขาตรงๆค่ะ เพราะว่าเขาก็จะงอนอยู่อย่างนั้นนะ ก็คงไม่บอกหรอก เพราะงั้นก็ไปถามเพื่อนนะคะ ให้เพื่อนถามให้อะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะ ให้มีคนกลางอะค่ะในการพูดคุยเวลาที่คุณไม่สามารถที่จะอ่านใจเขาออกได้จริงๆนะคะ ส่วนถามนะคะว่าเขามักจะแสดงออกนะคะในเวลาไหนก็ส่วนใหญ่จะอยู่กับแฟน อยู่กับคนรัก อยู่กับเพื่อนบางคนนะคะ ที่ค่อนข้างจะมีความแบบมุ้งมิ้งสไตล์แบบผู้หญิงกันไปนะคะ แต่ถ้าเป็นผู้ชายก็อาจจะไม่ใช่กับเพื่อนนะคะ แต่ว่าเป็นแบบกับแฟนกับคนที่เป็นคนที่ดูแลเขาอะอาจจะเป็นคุณแม่หรือว่าคุณยายหรือว่าอะไรพวกนี้นะคะ เออเขาก็จะแสดงออกเวลาที่ เอ่ออยากจะได้รับความรักนะคะ หรือว่าอยากจะไปเที่ยว อยากจะไปไหนอะไรยังไงนะคะ ก็จะมีโมเมนต์ประมาณนี้ออกมาให้เห็นนะคะ เหมือนอ้อนๆ แต่ว่าถ้าไม่เข้าใจก็จะงอน จะค้อนใส่มาทั้งวงเลยนะจ๊ะ เพราะงั้นก็ขอให้ระวังตรงนี้ด้วยนะ สำหรับใครนะคะที่ตั้งใจจะไปกับคนนี้ในระยะยาวแบบจริงจังจริงจังหรือว่าเป็นแฟนกันอยู่แล้วนะ หรือว่าใครที่คิดนะคะว่ากำลังแอบส่องแอบมองอยากจะลองจีบคนคนนี้ดูนะคะ เวลาที่เขาทำตัวอะไรแนวนี้เนี่ยก็ขอให้เข้าใจนะคะว่าเขาอะอาจจะมีความรู้สึกอยากจะให้คุณเข้าใจเขาให้มากๆกว่านี้นะคะ ยังไงก็พยายามนะคะ อ่านใจกันให้ออกนะสำหรับคนคนนี้ แต่ถ้าอ่านไม่ออกจริงๆก็ถามตรงๆค่ะ ถามผ่านเพื่อนเขาไปนะคะ อย่าไปถามเจ้าตัว ก็ถามผ่านเพื่อนเขาไปให้เพื่อนช่วยเคลียร์ให้อีกทีหนึ่งค่ะ จะช่วยให้ความเข้าใจตรงนี้เข้าอกเข้าใจกันง่ายขึ้นนะคะ และทั้งหมดนี้นะคะก็เป็นการดูดวงโดยรวมนะคะสำหรับโหมดน่ารักของคนที่เลือกกองที่สองนี้นะคะ ว่าทั้งหมดนี้เขามีสไตล์ความน่ารักแบบเอ่อแสนงอนนะคะ ขี้อ้อน ขี้น้อยใจนะคะ ก็ขอให้ลองไปเปรียบเทียบกันดูนะว่าเอ้ยใช่สไตล์นี้จริงๆหรือเปล่านะกับคนคนนี้นะคะ แล้วก็หวังว่าจะดูไว้เพื่อเป็นอรรถรสในการรับชมและก็รับฟังนะคะ ขอบคุณสำหรับการกด Like Subscribe กดกระดิ่ง กดแชร์ คอมเมนต์พูดคุย แล้วก็การรับชมรับฟัง แล้วพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีคนที่เลือก pick a card กองที่สามนะคะ ในหัวข้อโหมดน่ารักในตัวเขานะคะ ก็จะมาเช็คกันดูนะว่าคนคนนี้ที่คุณคิดถึงอยู่เนี่ย เขามีความน่ารักนะคะ กรุบกริบในรูปแบบไหนกันบ้างนะ สำหรับอุปนิสัยใจคอที่แสดงออกในเรื่องของความน่ารักน่ารักของคนคนนี้นะคะ ก็เรียกได้ว่าเขาเนี่ยเป็นผู้ให้นะคะ เป็นคนที่ค่อนข้างนะ จะมีความเอ่อเรียกได้ว่าเอาใจใส่ผู้คนนะคะ การให้อะไรบางครั้งก็ไม่ได้หวังสิ่งตอบแทนอะไรมากมายค่ะ แต่ว่าเอ่อก็จะมีความแบบเป็นสายรุกนิดๆนะคะ เออ เวลาที่เขาสนใจหรือว่าชอบใครจริงๆจังๆนะ เขาก็จะเป็นคนที่แบบเหมือนใจร้อนอะ ใจเร็ว อารมณ์แบบเข้าหาก่อน เออ แต่ว่าบางทีนะคะ นึกจะนิ่งก็นิ่งไปเฉยๆเลยนะคะ เป็นคนที่มีอารมณ์แบบสองขั้วที่แตกต่างกันมากๆเลยนะ แต่ลึกๆแล้วก็ดูเป็นคนใจดีนะคะ เป็นคนที่มีเหตุผลอยู่ เพียงแค่ว่าบางทีอะค่ะ ความคิดเขามัน มันค่อนข้างจะซับซ้อนนะ มันค่อนข้างจะสับสนกันในตัว อ่า เขาอาจจะแยกแยะอารมณ์ตัวเองไม่ค่อยออกด้วยนะคะ บางครั้งเวลาที่นึกแบบ เออ อยากจะคุย อยากจะอะไรเงี้ย ก็จะเหมือนเข้ามาเทคแคร์ดีซะเหลือเกินนะคะ อารมณ์แบบเข้าหาก่อนคุยก่อน แสดงออกชัดเจน แต่พอแบบนอยอะไรขึ้นมาทีนึงนะก็เงียบไปเลย อารมณ์แบบให้อีกฝ่ายหนึ่งรู้ตัวเนี่ย เออ ก็คงจะยากนะ ก็คืออาจจะเข้าใจเขายากหน่อยนะคะ เพราะว่าเป็นคนที่เหมือนมีอารมณ์สองขั้วที่มันต่างกันมากๆอะ เป็นขั้วแบบที่เปิดเผยจริงใจชัดเจนนะคะ แล้วก็เป็นขั้วแบบนิ่งๆ อารมณ์แบบเรื่อยๆ มีโลกส่วนตัวสูงอะไรแบบเนี้ย แต่ส่วนใหญ่เหมือนมัน มันมีอะไรบางอย่างที่เขาคิดอยู่ในหัวแหละที่เขาแสดงออกแบบนั้นนะ บางทีคุณอาจจะไปทำอะไรให้เขาไม่ชอบใจหรืออะไรยังไงเนี่ย เขาก็จะงอนด้วยวิธีการนิ่งเฉยนะคะ เออ เป็นอะไรที่แปลกนะ อารมณ์แบบงอนด้วยการนิ่งใส่นะคะ งอนด้วยการนอยแบบที่ไม่พูดไม่จา ไม่หันหน้าใส่ ไม่บอกอะไรเลยนะคะ หายไปเฉยๆเลยนะ เออ เพราะงั้นนะคะ อารมณ์ความน่ารักของเขาเนี่ยก็มีได้ทั้งสองโหมดนะคะ ก็คือโหมดที่แบบเวลาที่อยากจะเป็นสายรุกนะคะ เป็นสายที่แบบเข้ามาคุย เข้ามาเคลียร์ เข้าหาอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็อีกโหมดหนึ่งก็เป็นโหมดแบบงอนๆเนาะ แบบนิ่งๆ หายๆ เงียบๆ รอให้มาง้อ เมื่อไหร่จะมา แล้วก็แบบงอนอยู่อย่างนั้นแหละ แต่ก็ไม่ยอมบอกอีกฝ่ายนะว่าอารมณ์งอนของตัวเองเนี่ยมันมีที่มาที่ไปจากไหน แล้วมันใช่การงอนหรือเปล่าในการนิ่งหายไปเฉยๆเนี่ย เออ เพราะงั้นนะคะ ก็ใครที่อยู่กับคนกองนี้แล้วเป็นแฟนกันแล้วก็ต้องทำใจนิดนึงนะคะว่าเขาอาจจะคิดอะไรอยู่ในหัวอะไรเวลาที่เขานอยเวลาที่เขาหายไปอ่ะ ก็ต้องกลับมาทบทวนตัวเองนะคะ ว่าทำอะไรผิดไว้หรือเปล่า หรือว่าไปพูดอะไรให้เขาเข้าใจผิดหรือเปล่า ส่วนเวลาที่เขานะคะแบบมีความอยากจะเข้าหาคุณเนี่ยไม่ต้องห่วงเลยค่ะ ตรงนั้นแบบโอ้ร้อนแรงมากนะจ๊ะ ร้อนแรงเป็นบุคคลผู้แบบมีไฟนะคะ เวลาที่อยากจะทำอะไรให้กับใครแล้วเนี่ยจัดเต็มนะคะ เต็มร้อยค่ะ เป็นสายเปย์ด้วยนะ เออ เปย์ให้ทุกอย่างค่ะ อยากได้อะไรจัดมาป่าจัดให้นะคะ อารมณ์ประมาณนั้นเลยนะ แล้วก็การอยู่กับคนคนนี้นะคะ คุณต้องให้อภัยนะคะ แล้วก็ เชื่อมั่นในตัวเขานะคะ ไม่ว่าเขาจะแบบเงียบๆหรืออะไรยังไงไปอะ ก็เหมือนมันจะต้องพยายามปรับตัวหรือว่าปรับความเข้าใจกับเขาให้มากๆอะค่ะ เออ บางครั้งการที่แบบจะทำให้เขาหายงอนได้ก็อาจจะต้องใช้เวลาให้เขานั่งคิดอะไรสักนิดนึงก่อนนะคะ ก็ต้องแบบ ปล่อยให้โอกาสในการเคลียร์นะคะ จัดการกับสมองของเขาก่อน เพราะว่าเขาค่อนข้างจะเป็นคนคิดเยอะ แล้วก็มีความนะคะลังเลใจอะ สับสนเลือกไม่ค่อยได้อะไรอย่างเงี้ย เวลาที่มีปัญหาอะไรก็จะเก็บนะคะ กลับไปนั่งคิดส่วนตัว ไม่ค่อยจะพูด ไม่ค่อยจะพยายามให้ใครเข้ามาช่วยเหลือตัวเองสักเท่าไหร่ แล้วก็เขาอะต้องการคนที่เชื่อใจนะคะ เชื่อมั่นในตัวเขา เชื่อใจไว้ใจกันนะคะ ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ตรงนี้นะคะ ก็ เอ่อ ก็เรียกได้ว่าบางทีเขาเองก็เป็นคนที่ค่อนข้างจะไว้ใจได้พอสมควรด้วยเหมือนกันค่ะ เพราะว่าค่อนข้างจะมีในเรื่องของ justice เนาะ ก็คือไพ่ที่เรียกได้ว่ามีความ balance ความสมดุลนะคะ แล้วก็มีความยุติธรรมในตัวเนาะแล้วก็ถ้าถามนะคะว่าเขาจะแสดงออก moment นี้นะคะในช่วงเวลาไหนนะ ก็อาจจะมีช่วงเวลานะคะที่เหมือนงอนนั่นแหละ อารมณ์แบบนอยๆนะคะ น้อยใจ ผิดหวัง เสียใจ โดนใครทำร้ายมานะคะ หรือว่าโดนคุณหรือเปล่านะ ทำให้เขาเสียใจนะคะ ก็จะมีอารมณ์แบบเนี้ยนิ่งๆนะคะ เหมือนกลัวว่าแบบจะมีใครแบบมาว่าอะไรหรือเปล่า หรือว่ากลัวว่าคนจะรู้ว่าตัวเองอะนอยก็เลยไม่ค่อยที่จะอธิบายหรือว่าอะไรเก็บตัวเงียบๆไว้นะคะ แล้วก็ส่องแอบส่องแอบมอง แอบดูอยู่นั่นแหละ แต่ไม่พูดอะไรนะคะ เออ ค่อนข้างจะมีความซึนสูงนะคนกองเนี้ย เออ ซึนเดเรมากๆเลยนะจ๊ะ แล้วก็เรียกได้ว่าช่วงเวลาที่เขาอะเจอปัญหานะคะ บางทีเขาเองก็ไม่ค่อยที่จะสื่อสาร เพราะงั้นเวลาที่เขานะคะทำตัวหน่อยๆนะ ทำตัวเงียบๆอะ ก็คืออาจจะเป็นช่วงเวลาที่เขาเจอกับปัญหาหรือว่ามีความนะคะคิดในเรื่องของการงานอยู่ในช่วงเวลานั้นก็ได้ค่ะ แล้วก็อีกโหมดหนึ่งอะค่ะ ในโหมดที่แบบค่อนข้างจะมีความ action สูงเนี่ย ตรงนี้ก็คือช่วงเวลาที่เขาอะต้องการนะคะ ต้องการการแบบ อ่า การสนใจอะ เออ ต้องการคนมาสนใจ ต้องการคนมาให้ความรักนะคะ ต้องการคนมาใส่ใจประมาณนั้นนะ เขาก็จะแสดงโหมดนี้ออกมา แต่ว่าส่วนตัวแล้วอะค่ะ ก็มองว่าเขาค่อนข้างนะ จะเป็นคนที่ เออ ตรงไปตรงมาในความรู้สึกนะคะ เวลาไหนที่นอยๆ เงียบๆไม่อยากคุยกับใครเนี่ย ก็น่าจะอ่านง่ายอยู่นะ <laughs> ว่าเขามีพฤติกรรมยังไง พฤติกรรมชัดเจนนะคะ แต่ว่าเป็นพฤติกรรมแบบสองขั้วที่มันต่างกันมากๆเลยนะจ๊ะ เออ ไม่แน่ใจมันเรียกว่าน่ารักได้ไหม แต่ว่าบางทีคุณอาจจะชอบสไตล์นี้ก็ได้นะ ไพ่มันก็เลยขึ้นแบบนี้ เพราะงั้นเวลาที่เขามีปัญหาหรือว่าเขาเงียบๆ หรือว่าช่วงไหนที่ลุกจัดหนักมากนะคะ หรือว่าเปย์หนักมากเนี่ย ก็ขอให้รู้ไว้นะคะว่าเขาต้องการนะคะ คนที่มาให้ความสนใจให้ความดูแลเอาใจใส่ซึ่งกันและกันอะไรประมาณนี้นะ แล้วถ้าเกิดเขาอะค่ะนิ่งหายไปหรือว่าไม่กล้าที่จะเอ่ยหรือว่าบอกอะไรที่มันเป็นเรื่องราวที่เป็นปัญหาของเขาก็ให้อภัยเขาหน่อยนะคะ เพราะว่าเขาไม่ค่อย ชอบในการสื่อสารปัญหาของเขาออกมาให้คนรอบข้างหนักอกหนักใจไปด้วยนะ เพราะงั้นต้องมีความเชื่อใจกันเยอะๆนะคะ ถ้าใครที่เป็นแฟนกันแล้วหรือว่าเป็นคนรักกันอยู่ในช่วงเวลานี้นะคะ อ่า แล้วก็ปล่อยให้เขานะคะ เคลียร์กับตัวเองนะคะ ปล่อยให้ไปนั่งคิดกับปัญหาจนจัดการได้เอง แล้วเดี๋ยวเขาก็จะกลับมานะคะ เพราะงั้นสำหรับทั้งหมดนี้นะคะ ก็เป็นการดูดวงโดยรวมนะคะ สำหรับโหมดน่ารักในตัวของเขานะคะ ก็ค่อนข้างจะมีความใส่ใจคนที่รักนะคะ ไม่ค่อยจะเอาปัญหามาให้เขา เอ่อ ให้คนรอบข้างรอบตัวหนักอกหนักใจสักเท่าไหร่ ยังไงก็ตามนะคะ ก็เป็นการดูดวงโดยรวมนะคะ ก็อย่าอินมากจนเกินไปนะ บางทีการอยู่ด้วยกันก็ต้องมีการแบบไว้ใจการให้อภัยการแบบเอาใจใส่ซึ่งกันและกันนะคะ ก็ค่อยๆจูนๆกันไปกับคนคนนี้นะ แล้วก็ขอบคุณนะคะสำหรับการรับชมรับฟัง การกด Like Subscribe กดกระดิ่งกดแชร์ คอมเมนต์น่ารักน่ารักที่ให้กำลังใจกันมานะคะ แล้วเดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ สวัสดีคนที่เลือก pick a card กองที่สี่นะคะ ในหัวข้อโหมดน่ารักในตัวเขานะคะ ก็มาเช็คกันดูนะว่านิสัยนะคะ ความน่ารักของคนคนนี้เป็นยังไงกันบ้างนะ สำหรับคนคนนี้นะคะ เป็นคนที่ค่อนข้างนะ จะมีความแบบคิดอะไรนะคะ อยากได้อะไรนะ จะเป็นคนที่ทุ่มเทนะคะ มุ่งมั่นตั้งใจเต็มร้อยนะคะ เรียกได้ว่าเออใส่ใจกับทุกรายละเอียดนะคะ สิ่งที่เขาต้องการนะ แล้วก็มีความนะคะ พราวนะคะ มั่นใจในตัวเองสูง ค่อนข้างจะอยู่ได้นะคะ แล้วก็อยู่เป็นนะ อยู่เป็นโสดก็อยู่ได้ อยู่แล้วดีด้วย แล้วก็ค่อนข้างจะมีความแบบศรัทธานะคะ รักในตัวเอง คือรักตัวเองเป็นนะคะ แล้วเป็นคนที่อยู่ด้วยแล้วจะมีความรู้สึกว่า เออ อยู่กับคนคนนี้แล้วมันมีพลังงานอะที่มันแผ่ซ่านออกมานะคะ ในความรู้สึกที่แบบเป็นคนที่มีความเติมเต็มในตัวเอง มีความสุขในตัวเองนะคะ แล้วเขาทำให้คนรอบๆข้างเนี่ยรู้สึกเป็นโพสิทีฟไปด้วยอะค่ะ เพราะว่าเขาเป็นคนที่รักตัวเองเป็น แล้วก็เผื่อแผ่ความรักนะคะ ความเมตตาให้กับคนรอบข้างนะ ทำให้คนรอบข้างอะค่ะ รู้สึกได้ว่าการอยู่กับคนคนนี้แล้วมัน มันมีความสุขนะคะ แล้วก็ดูเขามีความสุขกับตัวเองนะคะ แล้วก็ค่อนข้างนะคะ จะเป็นคนที่อารมณ์แบบมีความนะคะ ค่อนข้างจะสื่อสารนะ เวลาที่มีอารมณ์ความสุขอะไรเงี้ย ก็จะเห็นนะคะ หน้าบานมาเลยนะคะ อารมณ์แบบยิ้มแบบ ยิ้มเต็มแก้มเลยนะคะ เออ เป็นคนที่อ่านอารมณ์ง่ายนะคะ ไม่ค่อยจะปิดบังในเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกเท่าไหร่ เวลาที่นอยนะคะ หรือว่างอนอะไรเงี้ย ก็จะแสดงออกมาแบบชัดเจนมากนะคะ อารมณ์แบบค้อนมาทั้งวงเลยนะ เออ ค้อนแบบ เออ ไปกันจนถึงวันสุดท้ายของวันเลยอะค่ะ อารมณ์แบบว่าชัดเจนในเรื่องของความรู้สึกมากๆ เพราะงั้นนะคะ ถ้าหากทำให้เขางอน คุณก็จะรู้เวลาที่เขาแสดงออก ถ้าหากเขามีความสุขมากๆในช่วงไหนนะคะ เขาก็จะแสดงออกให้คุณรู้เหมือนกันนะ เพราะงั้นเป็นคนที่ตรงไปตรงมาในเรื่องของความรู้สึก แล้วก็อาจจะเรียกได้ว่านะคะ เวลาที่มีความสุขหรือมีอะไรพวกเนี้ย ก็จะเผื่อแผ่แบ่งปันนะคะ ก็จะบอกเล่าเรื่องราวดีๆนะคะ ให้กับคนรอบข้าง รอบตัวได้ฟังนะคะ แล้วก็เป็นคนที่ตรงไปตรงมานะ ถ้าได้เป็นแฟนกับเขาคนนี้หรือว่าเป็นแฟนกันอยู่แล้วอ่ะ เขาจะไม่ทำให้คุณสับสนนะ เขาจะแสดงออกแบบชัดเจนมากว่า เขาคือคนของคุณนะคะ แล้วก็เหมือนอารมณ์มันจะหวานจนเอ่อมดยังรู้สึกอิจฉาอะไรอย่างนี้นะ เออ คือเป็นคนที่หวานมากอะ แล้วก็แสดงออกชัดเจน แล้วก็เป็นคนที่ชอบในเรื่องของการทัช การสัมผัสหรือว่าการออดอ้อนนะคะ อะไรประมาณนี้นะ ก็เรียกได้ว่าถ้าเป็นพลังงานเพศหญิงเนี่ย เขาก็จะขี้อ้อนตรงๆเลยนะ เห็นได้ชัดเลย ส่วนถ้าเป็นพลังงานเพศชายนะคะ เขาค่อนข้างที่จะชอบในเรื่องของการสัมผัสหรือว่าการใกล้ชิดกับคนรัก คนที่เขาชอบนะคะ ก็เรียกได้ว่าถ้าเกิดเขาถูกใจหรือสนใจใครนะคะ ก็เป็นคนตรงไปตรงมาค่ะ ไม่ได้แง้มๆหรือว่าแอบๆชอบนะ อารมณ์แบบปั้ง <laughs> เข้าไปนะคะ แล้วคุยเลยอะไรอย่างเงี้ย ก็ค่อนข้างจะเป็นคนที่แสดงอารมณ์ชัดเจนนะคะ แล้วก็เห็นถึงการแบบเปลี่ยนแปลงของอารมณ์เนี่ย ก็คือแสดงออกทางสีหน้าชัดเจนมากๆเลยนะ แล้วก็เป็นคนที่ออดอ้อนเอาใจใส่นะคะ เออ ขี้อ้อนนะ ชอบการสัมผัส แล้วเวลาที่ชอบใครเนี่ยก็จะรุกหนักมากนะคะ แต่ถึงอย่างนั้นก็เป็นคนที่มองโลกในแง่ดีนะ ไม่ค่อยได้อะไรมากมาย เป็นคนที่มีความสุขกับตัวเองได้นะ ไม่ต้องรอให้ใครแบบมาเอาอกเอาใจมาทำให้เขามีความสุข เขาก็แฮปปี้ยิ้มลันลาได้ทั้งวันนะคะ เออ เป็นคนที่คิดเป็นในชีวิตค่ะ ส่วนถามว่าเขามักจะแสดงโมเมนต์ความน่ารักตรงนี้นะคะ กับใครในช่วงเวลาไหน ก็เรียกได้ว่ามันเป็นบางช่วงที่เขานะคะ อยากจะ flirt นะคะ อยากจะจีบใครบางคนนะคะ เออ มีอารมณ์ที่แบบหลงใครมากๆเงี้ย เออ เวลาที่แบบอยากจะเข้าหาใครบางคนมากๆนะคะ อาจจะเป็นคนที่เขาชอบ คนที่เขาสนใจนะคะ หรือไม่กับบางคนนะคะ ก็จะมีอารมณ์แบบแสดงความรู้สึกที่ตรงไปตรงมาอย่างเงี้ย แสดงความสุขออกมา แสดงความทุกข์ออกมาตรงๆให้เห็นบ่อยๆเนี่ย ก็กับคนที่ดูมีความเป็นผู้ใหญ่กว่า มีวุฒิภาวะสูงกว่าเขานะคะ แล้วก็อาจจะเป็นคนที่เหมือนเข้ามาให้คำปรึกษาอะไรประมาณนี้ก็ได้ค่ะ เขาค่อนข้างที่จะแสดงตรงนี้ออกมาชัดเจนกับคนที่มีความเป็นผู้ใหญ่นะ อาจจะไม่ได้ทำโมเมนต์นี้ให้เห็นกับน้องๆ ญาติๆ หรือว่าเด็กๆอะไรพวกเนี้ย แต่ว่าเหมือนเขาอ่ะจะแสดงความตรงไปตรงมากับคนที่เขาชอบ อ่า กับคนที่มีความเป็นผู้ใหญ่ กับคนที่มาให้คำปรึกษา แล้วบางครั้งช่วงเวลาที่เขารู้สึกสับสนในตัวเอง หรือว่าเหมือนมันมีช่วงเวลาที่เขาเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างในชีวิตเยอะๆอะค่ะ แล้วมันเครียดมันอะไรอย่างเงี้ย เขาก็จะแสดงสีหน้าแสดงออกมาแบบชัดเจนมากๆอะค่ะ ในช่วงเวลานั้นด้วยเช่นเดียวกันนะ แล้วก็ทั้งหมดนี้นะคะก็คือโมเมนต์นะคะ น่ารักน่ารักในตัวคนคนนี้นะคะ เป็นคนที่ตรงไปตรงมานะ แล้วก็เออมีอารมณ์แบบมีความสุขแฮปปี้ก็จะยิ้มหน้าบานทั้งวันนะคะ เพื่อแผ่ความแฮปปี้ให้กับคนรอบข้าง แล้วก็เป็นสายรุกนะจ๊ะ จัดหนักจัดเต็ม ใครชอบเออชอบใครแล้วเนี่ยก็คือเป็นฝ่ายที่แบบ flirt ก่อนจีบก่อนก็ได้นะ หรือว่าแสดงออกนะคะ ให้อีกฝ่ายเห็นกันแบบตรงๆไปเลย ปิดบังไม่ค่อยเก่งนะคะ แล้วก็ชอบในเรื่องของการ touch นะคะ การสัมผัส การออดอ้อนเอาใจนะ ใครที่แบบเป็นแฟนกันอยู่ก็จะเจอประมาณนี้นะคะ หรือว่าใครที่นะคะแอบส่องแอบมองอยากจะชอบหรือว่าอยากจะคบนะคะ ก็เตรียมตัวนะคะ เจอกับโมเมนต์นี้ไว้ได้เลยนะคะ แล้วก็ทั้งหมดนี้มันก็เป็นการดูดวงโดยรวม ดูไว้เพื่อเป็นอรรถรสนะคะ พอให้เราได้มโนนิดๆว่าเออถ้าจะอยู่กับคนคนนี้เนี่ยจะเป็นยังไงอะไรบ้างนะคะ ในเวลาที่เขาทำตัวน่ารักน่ารักกับเรานะ แล้วก็ขอบคุณนะคะสำหรับการรับชมรับฟัง กด Like Subscribe กดกระดิ่งกดแชร์ คอมเมนต์น่ารักน่ารักนะคะ แล้วเดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ